สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะปออยากจะมาแบ่งปันให้เพื่อนๆนะคะว่า ในการทำความสะอาดนะมีน้ำมันกลิ่นอะไรบ้างนะคะ จริงๆปอเพิ่งทำความสะอาดบ้านเสร็จนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าเฮ้ยมารีบแบ่งปันให้เพื่อนๆดีกว่านะคะ ก็ ในการทำความสะอาดของปอนะก็จะแบ่งเป็นหลายๆ section นะคะ แล้วก็จะใช้น้ำมันที่แตกต่างกันด้วย อย่างเช่นในห้องครัวนะคะ ปอมักจะใช้กลิ่นที่อยู่ในตระกูลของ citrus นะ จะมี lemon lime wild orange นะคะ มีเกรปฟรุตนะคะ ก็สี่กลิ่นนี้จะใช้อย่างเต็มที่เลยนะคะ เพราะว่าเป็นน้ำมันที่ราคาที่ย่อมเยาเนาะ แต่ว่าก็จะมีกลิ่นอื่นอยู่เหมือนกัน ก็แล้วแต่ที่เพื่อนๆชอบกลิ่นละกันเนาะ ก็เพราะว่าในตระกูลของ citrus ค่ะ เขาจะมีสารสำคัญเลยที่ชื่อว่าลีโมนีนเนาะ ลีโมนีนเนี่ยเขาจะเด่นมากๆนะคะ ในเรื่องของการทำความสะอาด เวลาที่เขาอยู่ที่ไหนเขาก็จะทำความสะอาดตรงนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆก็ลองปรับแล้วก็ลองใช้กันดูนะคะ แล้วก็โดยมากแล้วของปอเนี่ยจะใช้ง่ายๆ ไม่ได้มีพิธีรีตองอะไรมากมายนะคะ ปอเอ่ออาจจะมีภาชนะที่เอ่อใส่น้ำไว้นะคะ ก็จะเป็นน้ำเปล่าเนาะ แล้วก็มีผ้าเช็ดโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็หยดอาจจะหยด lime ลงไปหรือว่าเลมอนลงไปสักสี่หยดนะคะ แล้วก็ซักผ้าเช็ดโต๊ะนั้นนะคะ แล้วก็เช็ดทำความสะอาดเคาน์เตอร์ต่างๆ หรือว่าจะเป็น โต๊ะกินข้าวนะคะ อย่างโต๊ะกินข้าวของปอเองถ้า มีน้ำจิ้มที่เป็นแบบน้ำปลาหรืออะไรเงี้ย มันจะมีกลิ่นคาวปลาเนาะ เพราะนั้นปอก็จะหยด essential oil โดยตรงนะคะ อาจจะสักสองหยดนะคะ ลงบนโต๊ะกินข้าว แต่ว่าโต๊ะกินข้าวของปอเนี่ยจะเป็นโต๊ะกระจกนะคะ เพราะฉะนั้น เขาจะไม่ได้มีความ sensitive กับ essential oil นะคะ ก็คือจะใช้โดยตรงได้เลย แต่ว่าถ้าพื้นผิวของของ ที่เป็นของเพื่อนๆนะเป็นแบบไหนก็คืออาจจะต้องระวังด้วยนะคะ ก็อาจจะต้องเจือจางกับน้ำนะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆที่ต้องการความสะอาดมากขึ้นนะคะ ก็อาจจะผสมในขวดสเปรย์ก็ได้นะคะ ใช้น้ำหนึ่งส่วนนะคะ น้ำเปล่าหนึ่งส่วนกับน้ำส้มสายชูหนึ่งส่วนนะคะ ก็ผสมกันนะคะ แล้วก็หยด essential oil กลิ่นที่เพื่อนๆชอบลงไปนะคะ แล้วก็ขยับขยับแล้วก็ฉีดพ่นสเปรย์นะคะ ก็อาจจะพ่นทิ้งไว้สักพักหนึ่งนะคะ แล้วก็ค่อยเช็ดออกนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งในการทำความสะอาดได้เหมือนกันค่ะ ส่วนพื้นบ้านนะคะ ปอก็มักจะใช้กลิ่นเอ่อ On Guard นะคะ แล้วก็กลิ่น Purify ก็จะใช้สลับสลับกันไปเนาะ เพราะว่าเวลาที่ถูบ้านแล้วเอ่อเราได้รับกลิ่นที่เขาแบบตลบอบอวนขึ้นมาเนี่ย มันมีความสุขมากๆเลย แล้วก็ เอ่ออย่างหนึ่งก็คือทำให้เราแบบเออเรารู้สึกว่าเออบ้านเราสะอาดแล้วเวลาที่ถูเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเวลาที่เหยียบลงบนพื้นน่ะมันมันสะอาดมันมันรู้สึกดีอ่ะแล้วก็กลิ่นก็หอมด้วยอะไรแบบเนี้ยค่ะอย่าง On Guard เองจะเป็นน้ำมัน blend นะคะที่มี clove มี wild orange เนาะก็เมื่อกี้ที่บอกไปเนาะว่า wild orange มี limonene เนาะแล้วก็มียูคาลิปตัสมีโรสแมรี่มี cinnamon นะคะส่วนอีกกลิ่นหนึ่งก็คือกลิ่น Purify ค่ะกลิ่น Purify เนี่ยจะเป็นสายเขียวหน่อยเนาะก็จะมีกลิ่น Cilantro หรือว่ากลิ่นผักชีผักชีเขาก็จะเด่นในเรื่องการทำความสะอาดในการดีท็อกซ์เหมือนกันเนาะเขาอยู่ที่ไหนเขาก็จะไปทำความสะอาดตรงนั้นนะส่วน Purify เนี่ยปอจะใช้ในการล้างห้องน้ำด้วยนะคะมีใช้เบกกิ้งโซดาสองส่วนนะคะแล้วก็กรดมะนาวหนึ่งส่วนนะคะ citric acid เนาะหนึ่งส่วนแล้วก็หยด Purify ลงไปนะคะในบางครั้งก็จะใช้กลิ่น Melaleuca หรือว่า Tea Tree ลงไปนะคะก็ก็ผสมให้เข้ากันนะคะแล้วก็ อาจจะต้องให้พื้นห้องน้ำเนี่ยเปียกหน่อยนะคะแล้วก็ โปรยเขาไว้แล้วก็ ทิ้งเขาไว้สักพักหนึ่งแล้วก็ค่อยขัดห้องน้ำแบบนั้นนะคะอันนี้ก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งนะคะแล้วก็ Melaleuca นะคะก็จะเด่นในเรื่องทำความสะอาดเหมือนกันเพราะว่า Melaleuca หรือว่า Tea Tree เนี่ยเขาช่วยทำความสะอาดผิวหน้าเนาะเราก็สามารถจะเอามาใช้ใน ในพื้นผิวต่างๆในการทำความสะอาดได้เหมือนกันค่ะอีกกลิ่นหนึ่งก็จะเป็นกลิ่น clove ค่ะ clove นะคะก็จะมีอยู่ใน On Guard นะคะก็ถ้าอันไหนที่ว่าต้องการแบบขจัดคราบล้ำลึกนะคะก็ให้หยดเอ่อ clove ลงไปเพิ่มเติมได้นะคะอันนี้ก็จะไปช่วยในเรื่องการทำสะอาดได้เหมือนกันนะคะเวลาที่เราทำความสะอาดบ้านแล้วเราได้กลิ่นหอมๆเนี่ยมันก็แบบมีความสุขเนาะมันเป็นการทำความสะอาดที่ภายนอกเนาะแล้วก็เป็นความสะอาดเหมือนแบบชำระล้างจิตใจเราด้วยเหมือนกับ เวลาเราไปทำเอ่อกวาดลานวัดอะไรอย่างเงี้ยปอคิดว่ามันคือเรื่องเดียวกันเนาะเราก็เริ่มต้นจากการทำความสะอาดบ้านเราก่อนนะคะให้ บ้านเราน่าอยู่นะคะแล้วเวลาที่บ้านเราน่าอยู่เนี่ยก็บรรยากาศบ้านก็จะดีแล้วก็มีกลิ่นหอมๆด้วยนะคะก็หวังว่าคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะคะแล้วก็เดี๋ยวไว้ปออาจจะทำคลิปแยกออกมาให้มีรายละเอียดมากขึ้นนะคะก็เพื่อนๆก็ลองติดตามได้นะคะแล้วก็ขอให้เพื่อนๆใช้น้ำมันหอมระเหยอย่างมีความสุขนะคะแล้วเจอกันในคลิปถัดไปค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย